ข่าครับ ผมสิเอาเรื่องข่ามาให้พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้คือข่าใหญ่ครับผมข่าใหญ่ผมตัดแต่งมันกำลังออกหนอนะครับหน้าฝนนะครับนี่คือข่าใหญ่ครับข่าใหญ่นี่ก็สิต้นลำต้นสิใหญ่หัวก็สิใหญ่หอมเนาะครับนี่ครับ ผมเอามาให้พี่น้องเบิ่งช่วงนี้กำลังออกหนอนะครับ แล้วก็เฮาก็สามารถไปเฮ็ดกินได้หนออ่อนๆนะครับ นี่แหละครับคือข่าใหญ่แล้วผมสิไปให้พี่น้องเบิ่งข่าน้อยบัดนี้ นี่คือข่าน้อยครับหลายครับแต่ละกอแต่ละกอเอาให้พี่น้องเบิ่งผมก็ตัดตกแต่งแล้วเฮาก็สิได้ดึงหนอกินเนาะครับนี่เอาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน หนอหลายพุดครับแล้วแต่เฮาสิเอาไปกินเนาะครับนี่ปงแท่งออกมาบ่เอิดครับหนอหนอข่าผมปลูกข่าไว้หลายครับผมข่านี่หลายแห้งครับถือฝนเฮาบ่ทนได้สิกินหรอกครับหนอข่านี่หลายอีหลีครับ นี่ก็ปงหนอหลายครับ นี่น่าจะเป็นข่าน้ำบ่ครับข่าน้ำนี่ผมก็มาปลูกไว้เขาเอิ้นข่าน้ำเรียงใดครับนี่กอใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ ผมปลูกไว้หลายข่าแล้วผมสิพาไปพี่น้องไปเบิ่งข่าป่าบัดนี้ข่าป่าก็ปลูกไว้คือกันครับ นี่คือต้นข่าป่าครับข่าป่าของผมมันก็อุดมสมบูรณ์เนาะครับ ผมมาปลูกไว้ริมโคกหนองนาหม่องป่าอย่างหน้าเนาะครับ ผมอนุรักษ์ไว้นะครับ ผมขุดมาจากป่านี่คือข่าป่าครับ ผมก็ปลูกไว้เลี้ยงกันไว้ก็หลายนะครับมีแต่ข่าป่าเอาข่ามาให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็คือข่าป่าครับผม สวยงามครับผมผู้ใดอยากกินข่าแบบใดเฮาอยากได้ข่าแบบใดเฮาก็ขุดเอาใส่งานได้เบิด ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่มาเป็นกำลังกำลังแรงใจเด้อครับ สวัสดีมีความสุขสู่ขู่สู่คนครับผม